เขากำลังบีบวิปครีมลงไปในไพ่ แต่ที่ละสายตาไม่ได้เลยคือขนมข้างๆ หลากสีน่าลองทานจัง โอ้โห เบบี้คริสตัลนี่เอง สีหลากหลายสวยงามมากๆเลย ดูคลิปนี้เราต้องกลืนน้ำลายตามเลย น้ำผึ้งแบบเยิ้มๆ โคตรน่ากินฟุดๆ เขากำลังทำขนมอะไรกันนะ ทำเป็นวงกลมอย่างใหญ่เลย ดูไปก็เหมือนขนมปังลอยกระทง เป็นการรินน้ำแบบปรมาจารย์ คุณพี่เขาทำได้ยังไงกันคะ แถมไล่ระดับสีด้วย แบบนี้ต้องขอยกนิ้วให้เลย เขากำลังวาดอะไรลงบนฝ่ามือนะ เหมือนจะเป็นรูปหยดน้ำเลย แต่ทำไมไม่วาดลงกระดาษดีๆล่ะ แบบนี้เป็นมะเร็งผิวหนังได้เลยนะ เขากำลังวาดรูปการ์ตูน ถ้าให้ทายต้องเป็นรูปวันพีซแน่เลย เขากำลังบีบวิปครีมหรือไอติมกันแน่นะ น้ำเหลืองๆนี่เขาเรียกว่าอะไรกัน ดูไปก็เหมือนขมิ้นเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยเอาไว้เคลือบตัวให้ผิวใส เป็นการรินน้ำผึ้งได้น่าทานมากๆ ถ้าทานหมดแก้วรับรองว่าเป็นเบาหวานแน่ๆ ตอนเด็กๆเคยวาดรูปปลาส่งครู แต่ทำไมไม่สวยแบบที่เขาวาดนะ อันนี้สุดยอดไปเลย เม็ดเม็ดลอยขึ้นไปบนผิวน้ำ ดูไปดูมาก็เหมือนนาฬิกาทราย อ้อหอสวยงามมากๆ คลิปนี้สาวหลายๆคนต้องชอบ เป็นการเพ้นเล็บที่ดูหรูหราหมาเห่าสุดๆ ดูสิติดเพชรทั้งเล็บเลย แบบนี้อยากจะลุกไปทำบ้างซะแล้ว เป็นการเพ้นด้านในของขวด เขาดูมีศิลปะและมืออาชีพมากๆ ดูสิกระต่ายน้อยน่ารัก ต่อมาเป็นการเพ้นรูปน้องหมา เห็นแบบนี้ขอบอกได้คำเดียวว่าใจละลาย คลิปนี้ดินดูไม่แข็งแรงเลย เหมือนมีน้ำอยู่ข้างใต้ ดูไปดูมาก็เสียวเท้าจะจ๋อมหายลงไป พุดดิ้งสีเหลือง เนื้อเนียนนุ่มเด้งดึงดึงเลย เห็นแล้วอยากทานที่ไหนมีขายบ้าง เป็นการตกแต่งจานได้สวยสุดๆ ฝีมือดูไม่ธรรมดาจริงๆ นึกว่า MasterChef Thailand มาเอง นี่คือไม้เท้าของท่านผู้เฒ่าเต่าหรือเปล่า สงสัยโงกุนต้องมาตามหาแล้วแหละ เป็นขั้นตอนผสมค็อกเทล กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ เขย่า shake shake สีดูน่าทานที่สุด เขากำลังวาดภาพอะไรกันนะ เป็นสาวผมยาวถือร่ม โอ้โห ดูสวยงามมากๆเลย มันคืออะไรกันนะ เหมือนแมงกะพรุนย่อส่วนมาอยู่ในแก้ว เฮ้ย ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมายากลเลย แค่กระพริบตาเดียวก็เพ้นรูปในหินเสร็จแล้ว ยกนิ้วให้เลย พี่เขาดูมีฝีมือมากๆ เป็นการแต่งหน้าเค้กที่ดูเพลินที่สุด คิดว่าเค้กก้อนนี้ต้องออกมาสวยงามแน่ๆ เคยมีความฝันว่าอยากเป็นคนทำขนมเค้ก ดูคลิปนี้และดูมีแรงผลักดัน ไม่อยากให้คลิปนี้ดูจบเลย มาดูตอนพี่เขาทำเสร็จกันว่าหน้าเค้กพี่เขาจะสวยแค่ไหน กำลังทำความสะอาดพรมใหม่ ดูจากการซักล้างแล้ว สะอาดเหมือนพรมที่ซื้อมาใหม่เลย อันนี้มันคือเครื่องอะไรกันคะ ตอนแรกนึกว่าสายยางล้างรถ ใครรู้ช่วยบอกที คลิปนี้นักศิลปะมาเองเลย เป็นการเพ้นดอกไม้ลงแขน ฝีมือดูไม่ธรรมดาจริงๆ อยากเป็นคนวาดรูปเก่งแบบพี่เขาจัง ถ้าตอนเด็กวาดรูปได้เก่งแบบพี่เขาสงสัยได้เกรดซีดอกไม้คงไม่พอต่อไปเป็นการวาดมด มองใกล้ๆแบบนี้เหมือนมดมีชีวิตขึ้นมาเลย ทำไมน้ำผึ้งมันดูเหนียวและยืดขนาดนี้ พี่เขาทานอย่างอร็ดอร่อยเลย ดูสิพี่เขามีความอวด อยากจะให้ผึ้งบินมาต่อยปากสักตัว คุณพี่เขากำลังทำอะไรคะ เป็นทรงใสๆฟ้าๆอันนี้ นำไปขัดขัดถูถูเหมือนจะทำของ DIY หรือเปล่านะ โห มันกลายเป็นรูปกลมๆเลย ทำมาเป็นสร้อยคอนี่เอง โห ตอนแรกคิดว่าเป็นกาแฟจริงๆ ที่ไหนได้เป็นขนมเค้กนี่เอง แถมรูปทรงน่ารักน่าทานที่สุดเลย พี่เขากำลังเดินลงบันไดเลื่อน แหมมีความเก๊กท่าด้วย เฮ้ย แต่ทำไมพี่เขาหายไปล่ะ อันนี้ตัดต่อหรือใช้ 4G หรือทำอะไรกันแน่ หรือตัวพี่เขาโดนดูดไปแล้ว ดูคลิปนี้ไปก็ขนลุก เป็นน้องงูกำลังลอกคราบ น้องตัวใหญ่มาก กินอะไรเข้าไปน่ะ มองแบบนี้ต้องเป็นอนาคอนด้าแน่เลย แต่ถ้าพี่ๆป้าๆเจอต้องมีการขอหวยกันบ้างแล้วแหละ อันนี้พี่เขาสุดยอดมากๆ เดาะบอลเลี้ยงได้ขนาดนี้เรียกว่าบรมาจารย์ ดูแล้วก็ทำตามไม่ได้เลย พี่เขาทำได้ยังไงกันนะ เขากำลังนำหินมาวางต่อๆกัน แต่ขนาดหินรูปทรงไม่เท่ากันเลยนะ พี่เขาสามารถวางขึ้นไปได้ขนาดนั้น สุดยอดเลย Let it go Let it go กำลังจินตนาการว่าตัวเองเป็นเอลซ่า โอ้โห ข้างทางเต็มไปด้วยหิมะและก็น้ำแข็ง ฉันเป็นเจ้าหญิง ฉันเป็นเจ้าหญิง คุกกี้ช็อกโกแลต ด้านในสอดไส้เยอะมากๆ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอะ ชอบคลิปอะไรแบบนี้มากๆเลย เป็นการตัดเค้กช็อกโกแลตที่ดูนุ่มละมุนที่สุด แถมด้านในยังมีหลาย layer อีก แบบนี้หาซื้อที่ไหนได้บ้าง อยากทานอยากทาน ตอนนี้ต้องการดราก้อนบอลอีกเพียงหนึ่งลูก เพื่อสามารถเรียกเทพเจ้ามังกรได้ แถมยังขอพรได้ตั้ง3ข้อ ตอนนี้ที่คิดได้อยากขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวย เป็นการเพ้นลายแก้วให้ดูว้าวกว่าเดิม คิดว่าต้องออกมาสวยแน่ๆ เปลี่ยนแก้วที่ดูธรรมดาให้มาเป็นแก้วที่ดูว้าวขึ้นมาเลย